โรงเรียนมักกะสันพิทยา ตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อยสี่สิบหกทับหนึ่งเจ็ด ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่างในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการสุภาพรเทพสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมักกะสันพิทยา มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบหก คน นักเรียน สองร้อยยี่สิบสาม คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด สิบห้า ห้องเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิดแก้วนิยม วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนมักกะสันพิทยาค่ะ
ตราประจำโรงเรียน มงกุฎครอบอุณาโลม มีรัศมีเหนืออักษรย่อ มศ และชื่อโรงเรียนในแถบโบปลายพลิ้ว รูปโค้งที่ส่วนล่างสุด ปรัชญาประจำโรงเรียน ความรู้และจริยธรรมนำชีวิต คำขวัญของโรงเรียน ตั้งใจเล่าเรียน เพียรทำความดี เอื้อเฟื้อไมตรี มีสุขภาพสมบูรณ์ สีประจำโรงเรียน สีเทา ชมพู ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นกันเกรา วิสัยทัศน์ เน้นคุณธรรม นำความรู้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ทันยุคเทคโนโลยี มีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ เชิดชูสถาบัน การบริหารจัดการภายในโรงเรียน อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ และให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าจากสื่อ ไอ ซี ที ด้วยตนเอง โรงเรียนจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาครูทั้งระบบให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ มีกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และที่สำคัญคือการจัดการเรียนการสอนตามหลักการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และบูรณาการสาระการเรียนรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้นักเรียนอ่านคล่อง เขียนคล่อง จัดกิจกรรมค่ายบูรณาการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนในทุกๆด้าน และมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมพัฒนาทักษะการสื่อสาร ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล จัดห้องเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมการสอนเสริมให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่สูงขึ้น และคะแนนสอบพัฒนาสูงขึ้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งชนะการแข่งขัน และได้รับรางวัลมากมายจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และกิจกรรมอื่นๆ รวมทั้งแหล่งเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม เพื่อฝึกฝนด้านอาชีพให้แก่นักเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมนักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และธำรงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมของชาติ โดยให้นักเรียนเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา มีการจัดกิจกรรมค่ายส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมอบรมคุณธรรมสุดสัปดาห์ ทำให้ได้รับรางวัลโรงเรียนสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสองดาว การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนมักกะสันพิทยาจัดการเรียนการสอนรูปแบบ ห้า ออน ดังนี้ หนึ่ง ออนไซต์ คือการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน สอง On Air คือการเรียนผ่านระบบ ดี แอล ที วี สาม ออนไลน์ คือการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ในช่องทางต่างๆ สี่ On Demand คือการจัดการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันการเรียนรู้ต่างๆ ห้า On Hand คือการเรียนรู้ที่บ้านผ่านหนังสือเรียน เอกสาร ใบงาน และแบบฝึกหัด การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ โรงเรียนมักกะสันพิทยา จัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ไอ ที สอง การเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ที วี สาม การเรียนการสอนออนไลน์โดยใช้คลิปวิดีโอ พี ดี เอฟ PowerPoint และอื่นๆ สี่ การสอนสดผ่านโซเชียลมีเดีย และห้องเรียน Google Classroom โดยมีขั้นตอนการดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ดังนี้ หนึ่ง ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม สอง สำรวจความพร้อมของนักเรียน สาม จัดอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยี สี่ สร้างช่องทางติดต่อสื่อสารระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง ห้า ครูที่ปรึกษาโฮมรูมนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ หก ครูจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ เจ็ด นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนโดยฝ่ายบริหาร และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด สรุปและรายงานผลการจัดการเรียนการสอน แนวทางแก้ไขปัญหากรณีนักเรียนไม่สามารถเข้าร่วมการเรียนออนไลน์ได้ หนึ่ง โรงเรียนดำเนินการแจกซิมโทรศัพท์สำหรับใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรี สอง แนะนำการเรียนทางไกลผ่านสัญญาณโทรทัศน์ ดี แอล ที วี จากที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าโรงเรียนมักกะสันพิทยาจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นไปตามมาตรฐานด้านต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานคร เขตหนึ่ง และสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ทำให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์